สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตื่นเต้นจังครับ
สวัสดีแบมแบมอะไร
สวัสดีครับครับผม ผมอยู่ไหนดีครับเอ่อตรงตรงนี้นะครับผม
จ้ะ
เอาได้ครับเชิญเชิญเชิญเลยครับผมเชิญเลยครับผม
เออ
ผมตื่นเต้นกว่าโชว์อีกครับ
แต่ตอนนี้แบมแบมประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวงแล้ว
โอ้ขอบคุณมากครับ โอ้
ก็ดีหมอก็ปลื้มใจทุกคนประสบความสำเร็จ
ขอบคุณมากครับผม
แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยอีกหลายคนมากๆดีมากๆ
อ่า
ขอบคุณมากครับผมจริงๆก็ต้องขอบคุณ To Be Number One นะ เพราะว่าหลังจากที่เริ่มแข่ง To Be Number One มาเนี่ย ก็ได้เปิดโอกาสให้หลาย ๆ คนเขาเข้ามาเห็นผมในตอนนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางค่ายเกาหลีที่พาผมไปด้วยหรืออะไรด้วยอย่างเงี้ยครับผมเขาก็มาเจอผมอีกทีหนึ่งที่ To Be Number One
ดูบีโนวันแล้วแบมแบมก็โกอินเตอร์ก็ไปเกาหลีเลย
ใช่ครับ
นะ
โอ้